ไปพี่น้องควาย มาทางนี้ เฮ้ยขี่ขี่ขี่จะลามอนเอาโอ้ โอ้ ไม่รอกันบ้างเลย เฮ้ยขี่แต่รถเน่าขี่โว้ยไม่ โอ้ เกือบชนรถเขาแล้วล่ะควาย โอ้ไม่รอ เข้าไปแล้วเก็บบทช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเก็บติ๊บก่อน ไหนทางโน้นทางโน้นเก็บติ๊บก่อนทางโน้นข้างหลังข้างหลังเก็บ เก็บเก็บไหนเอา เอา เอาบทช่วงเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บแล้วเขาค่าเสียงด้วยเอ้าล่วงล่วงล่วงเก็บทางกระดอบกี่ เก็บค่าเสียงด้วย ย่อตามตามสวยขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม เช้าตลอดเฮ้ยคอยเดี๋ยวจะไปได้ โอ้ย มีเด็กหายเจ็บเล็บอยากไปทำงานแล้วนะครับผมเดี๋ยว โอ้ยรอกันบ้างสิ เนาะ รีบจริงๆเลย ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยกำลังจะพูดไปแล้วนะครับครับ มาจิกเจ้า ก้อยก้อย ก้อยกันนายแยกก้อยเดี๋ยว ก้อยเดี๋ยว ก้อยเดี๋ยวทางแยกก้อย อ่าบักคอย เจ็บปะ อ๋อ โอ้ยโอ้ย ดึงไม่อยู่แล้วนี่ โอ้โหดูสิ มีเด็กอยากไปทำงานมากๆนะครับผมเอา เอาหายเจ็บเล็บแล้ว หายเจ็บเล็บแล้วก็ไปสิครับผม หุ้ยตัวมันต้นลือได้แจงเนี่ยฮะก้อย เฮ้ย โอ้โห รีบมากนะครับผมเออ เออ ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะครับผม <laughs> อ่ะ อาบน้ำเสร็จทายาเสร็จไปทำงานต่อ นี่ดูสิครับ โอ้ เจ็บเจ็บเล็บที่ไหนล่ะครับผมโอ้แต่การเดินระวังขึ้นนะไม่ค่อยเหยียบอะไรละ อ่าก็ดีเหมือนกันนะครับผม จะได้เดินระวังระวังบ้าง โอ้ย โอ้ เปิดประตูไม่ได้เลยจะวิ่งไปทำงานอย่างเดียวนะครับผมแอบอยู่เทิร์นแอบอยู่เทิร์น เออ มวยมวยขี่ซอยจะหนากี่มา ใช่ไหม อ่าเดินไปครับผม อ่าก็ น่าจะตอนเล่นน้ำนะครับผมตอนเล่นน้ำสระอยู่ที่เมืองนะครับ คิดคิดไว้เพราะว่าฟังมาจากหลายคนละ เขา เขาบอกว่าแจงเนี่ยที่เล็บเปิดเนี่ย น่าจะมา น่าจะมาจากตอนเล่นน้ำนะครับ น่าจะตอนเล่นน้ำวิ่งขึ้นวิ่งลงสระนะครับผม อ่าทีนี้เล็บอะ เวลาโดนน้ำมันก็อ่อนนะครับผม ทีนี้มันมีสิทธิ์ที่จะแตกสูงมากนะครับผมเพราะว่าแจงแจง แจงรอหน่อย เบนเบนกี่จากกระตุ้นนนนะ เออเจ๊ เยอะไป เออ อ่าเพราะว่าในสระนั้นเหมือนกับมีปูนด้วยมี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 อะไรอ่ะมีปูนแล้วก็มีหินนะครับผม อ่าเพราะว่าอยู่ใต้น้ำเรามองไม่เห็นนะครับ น่าจะตอนนั้นแหละ คุยกันมาถามมาหลายคนแล้วนะก้อย เดี๋ยวเดี๋ยวรถเยอะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก้อย จับจะไม่อยู่เลยเนี่ยก้อยคือ ก้อยยังไงครับอย่างนั้นเลยก้อย ก้อยรถดอลก้อยเฮ้ย ก้อย บอกว่าก้อยรถมันเยอะเดี๋ยวใจเย็นๆ เออพี่น้องควาย ป้าเอ๋ ป้าเอ๋พี่น้องควาย มาทางนี้ เฮ้ยขี่ขี่ขี่จะลามอนเอาโอ้ โอ้ จับไม้ได้โยนใส่เขาเฉยเลยนะครับไป ข้ามถนนเสร็จละ สบายใจละ ดูสิ แล้วรอผมที่ไหนล่ะครับน่ะนะ เอา ไหนเด็กเจ็บไหนเด็กเจ็บเล็บ ไม่เจ็บแล้วนะครับ พี่เรียนบอกว่าหนึ่งวันนะครับแต่ผมก็หยุดไปสองวันนะ โอ้ เฮ้ย โอ้ย แจงพาพ่อไปทำงานนะครับผมไม่ใช่ว่าผมไปทำงานนะครับผม เอาขึ้น เอาขึ้นซาเล้งไปส่งหน่อยสิ ขึ้นซาเล้งไปส่งหน่อยสิ เฮ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ย โอ้ โอ้ จีน่ากลางไว้ เอาเพื่อเพื่อจะแสดงดูดิยักษ์จะแสดง โอ้ย โอ้ แบบจำนอนนึกไหมดู แจ้งแจ้งแจ้งโอ้ย เบนมวยเบนกี่ รถรถ รถแอบมวยกี่ โอ้ โอ้ย ไม่รอกันบ้างเลย เฮ้ยกี่ แต่รถเน่ากี่โอ้ยไม่ โอ้ เกือบชนรถเขาแล้วล่ะโอ้ย โอ้ไม่รอ เกือบแล้วมั้งล่ะ โอ้ยโอ้ยมา กี่ มามาเดี๋ยวขี่ดีกว่าทุกคนมา เฮ้ย มา เกือบถอยไปชนรถเขาแล้วมั้งล่ะนั่น จีน่าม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 า เอ้ยพ่อนอนไว้แน่ ดุหน่อยดุหน่อย เออเอาหนีหนี จะหนีไปไหนครับ โอ้ย ในรอบหนึ่งอาทิตย์เอ้า จะหนีไปไหนครับ ก็คือวิ่งหนีช้างทุกคน <laughs> ฮะ เบิร์นมา เอาหนีไปแล้วทุกคนหนีจุ๊บแจงครับผม เอ้ย โอ้เขาไปเอารถโอ้ยเขาไม่ได้หนีเรา เฮ้ยมา เออ เนาะ ประมาณกี่วันหนึ่งอาทิตย์พอดีครับผม ที่ไม่ได้มาลานแสดงคงจะคิดถึงลานแสดงมากนะครับผม เออมามา เฮ้ย ดูสิขนาดเดินกับหินก็ยังไงนั้นนะครับผม อืม เดินกับหินก็ปกติไปแล้วนะ คิดดื้อนี่ ไปเดินไป ก้อยก้อย เออ ไม่รู้จักเหนื่อยหรือไงบอกให้ก้อยก็ไม่ก้อยนะครับเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับเมื่อกี้ มา มามา มา มา ไอ จับมันก่อนสิโอ้ย หึ หึ เออ เนาะ ปล่อยแล้วรถ ไปหางานเขาไม่ลก ไป ไป โอ้ย อืม เดินไม่เหมือนคนเล็บเปิดเลย เดินเหมือนดื้อกว่าปกติอีก ไม่ดื้อแท้นี่ เออ กวนจริงๆเลยเองนี่ โอ้ยมีรถไหม ไปดูก่อนนะครับ ไปเดินไป เองนี่เนาะ เอาก็เข้าฉากแรกกันแล้วนะทุกคน เข้าฉากแรกกันละ โอ้ย รถเยอะเดี๋ยวต้องจับก่อนอยู่บนถนนครับผมทุกคน เมื่อกี้ไม่ได้จับนะครับปวนสุดยอดไปเลยนะครับผม ผมก็คิดว่าแต่เจ็บเล็บผมก็อุตส่าห์ไม่ขี่นะครับผม ผมผมเห็นว่าเจ็บเจ็บเล็บนะครับผมก็เลยไม่ขี่นะครับผม เอ้ยกวนก็ กวนก็ตอนไม่ไม่เจ็บเล็บอีก แม่งกวนยังเลยใจ บนสูง บนไว้บนมวยบน เอาบนสูงจับมือหน่อย เอา มามา เอาเดี๋ยวแวะก่อนนะครับผม นี่เข้าไปแล้วเก็บ บทช่วงเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเก็บติ๊บก่อน ไหนทางโน้นทางโน้นเก็บติ๊บก่อนทางโน้นข้างหลังข้างหลังเก็บ เก็บเก็บไหนเอา เอา เอาบทช่วงเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บแล้วเขาค่าเสียงด้วยเอ้าล่วงล่วงล่วงเก็บทางกระดอบกี่ เก็บค่าเสียงด้วย ย่อตามตามสวยคุณครับ <laughs> ที่จุ๊บแจงครับ ไปเดินไป เออกวนจริงๆเลย ก็มาถึงลานแสดงแล้วนะครับผม ต่อไปนี่ต้องขี่ดีกว่า เห็นว่าเจ็บเล็บนะครับ หายเจ็บเล็บแล้วนะครับผม สลัดอาการเจ็บเล็บออกมากวนสุดยอดเลยครับผมทุกคน ป่ะโอเคเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปรอก่อนนะ ก็ขอขอบคุณ นะครับที่ติดตามและรับชมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายมามามาจุดไหนเว้ยโทรศัพท์เข้าพอดีนะครับผม